ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเริ่มศึกษาจากระบบที่ประกอบด้วยสองคิวบิตด้วยกัน เช่นเดียวกับในคอมพิวเตอร์คลาสสิกนะครับ เมื่อบิตหนึ่งเนี่ยสามารถแทนค่าได้สองค่านะครับ การที่เรามี สองบิตมารวมกัน เราก็จะสามารถแทนค่าได้ถึงสี่ค่านะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าแต่ละบิตของเราเนี่ยนะครับ เราดูที่ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ว่าถ้าอยู่ที่ ground state แทนศูนย์นะครับ อยู่ excited state แทนหนึ่งนะครับ เมื่อเรามีสองบิตด้วยกันนะครับ เราก็จะสามารถแทนค่าเนี่ยได้ ตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ได้สี่ค่า เช่นเดียวกับในคอมพิวเตอร์คลาสสิกนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เนื่องจาก แต่ละบิตของเราในที่นี้เนี่ยมันเป็นคิวบิต เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ไปวัดค่ามันนะครับ มันก็อาจจะอยู่ในสถานะที่เป็น superposition ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะสามารถเขียน quantum state ของระบบสองคิวบิตนี้ได้นะครับ รวมเป็น state ใหญ่นะครับ state ของระบบที่ผมเรียกว่าตัว psi เนี่ยครับ เราสามารถเขียนมันได้ในลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็จะมีค่าเป็น อัลฟาศูนย์ ศูนย์นะครับ ของ state ศูนย์ ศูนย์นะครับ มี amplitude อัลฟาศูนย์ หนึ่งของ state ศูนย์ หนึ่งนะครับ มี amplitude อัลฟาหนึ่ง ศูนย์ของ state หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ amplitude อัลฟาหนึ่ง หนึ่งของ state หนึ่ง หนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับตอนที่เราศึกษาหนึ่งคิวบิตนะครับ ซึ่งตัวอัลฟาสัมประสิทธิ์อัลฟาทั้งหลายตรงนี้นะครับ ก็สามารถเป็นจำนวนเชิงซ้อนได้นะครับ สำหรับ x ใดๆนะครับ alpha x นะครับ เป็น complex number ได้ นะครับ แล้วก็มีข้อแม้ว่าผลรวมของ เอ่อขนาดนะครับกำลังสองของสัมประสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ก็จะต้องมีค่าเป็นหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือ summation นะครับ สำหรับ x ทั้งสี่แบบนะครับ ของ เอ่อ ขนาด นะครับ alpha x กำลังสองตรงนี้นะครับ จะต้องมีค่าเป็นหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานะ ที่เป็น superposition ของ state ที่ประกอบด้วยสองคิวบิตด้วยกัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปวัดมันนะครับ เมื่อเราไปวัดมัน ทั้งสองคิวบิตนี้นะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเราไปวัดทั้งสองคิวบิตนี้นะครับ เราก็จะพบผลลัพธ์เนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ state ที่เป็นไปได้นี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หรือไม่ก็ ศูนย์ หนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่ง ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โดยที่ แต่ละ state เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยความน่าจะเป็นใช่ไหมครับนะครับโอเค ผมเขียนตรงนี้นะครับ เมื่อเราไปวัดนะครับ เมื่อเราวัด นะครับ ทั้งสองคิวบิต นะครับ เราก็จะนะครับ เราจะได้ ผลลัพธ์นะครับ สถานะผลลัพธ์ นะครับ เป็น x ใด ๆ ที่ อยู่ในเซตนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือไม่ก็ ศูนย์ หนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่ง ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ นะครับ โดยที่แต่ละสถานะเนี่ยนะครับ แต่ละสถานะ x นะครับ จะเกิดขึ้น ด้วย ความน่าจะเป็น นะครับ เท่ากับ magnitude ของ alpha x นะครับกำลังสอง เช่นเดียวกับตอน หนึ่ง บิตเลยนะครับ และเมื่อ นะครับ เมื่อเราวัดได้ได้ state x แล้วนะครับ สถานะใหม่ของระบบของเรานะครับ psi prime ก็จะมีค่าเป็น จะกลายมาเป็นสถานะ x ทันที ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า state psi superposition ของเรานะครับ มี amplitude แบบนี้นะครับ หนึ่งส่วนสอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ บวก i ส่วนสอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ บวก หนึ่งส่วนสองลบ i ส่วนสอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค สมมติเอาแค่นี้แล้วกัน นะครับ สังเกตว่าอันนี้นะครับ magnitude กำลังสองนะครับ คือหนึ่งส่วนสองกำลังสองได้หนึ่งส่วนสี่นะครับ ตรงนี้นะครับสัมประสิทธิ์เป็น i ส่วนสองนะครับ ตัว magnitude square ของมันก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสองกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสี่นะครับ ตรงนี้นะครับ magnitude square ก็หาได้จากหนึ่งส่วนสองกำลังสองนะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังสอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้น summation ของ magnitude square นะครับ ในที่นี้เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น state ที่เป็น superposition ที่สอดคล้องกับ ที่เราว่ากันมานะครับ ทีนี้จาก state นี้นะครับ เมื่อเราวัดนะครับ เมื่อเราวัดค่าของทั้งสองคิวบิตนะครับ เราจะได้นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์นะครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ด้วยความน่าจะเป็น นะครับ เท่ากับ magnitude square ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ด้วยความน่าจะเป็นเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ นะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่ง ศูนย์ ด้วยความน่าจะเป็น หนึ่งส่วนสอง นะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่ง หนึ่ง ด้วยความน่าจะเป็น ศูนย์ ก็คือไม่ ไม่มีทางที่จะวัดได้ หนึ่ง หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเราวัดได้สถานะเป็นอะไรออกมาก็ตาม สมมุติวัดได้วัดออกมาได้ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้นะครับ state ใหม่ของเรา psi prime ของเราหลังจากการทำการวัดแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น state ศูนย์ ศูนย์ ทันที ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเราเลือกที่จะวัดค่าแค่บิตเดียวล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมุติเหมือนเดิมนะครับ เรามี state ของระบบนะครับ เป็น อัลฟา ศูนย์ ศูนย์ ของ state ศูนย์ ศูนย์ บวก อัลฟา ศูนย์ หนึ่ง ของ state ศูนย์ หนึ่ง บวก อัลฟา หนึ่ง ศูนย์ ของ state หนึ่ง ศูนย์ บวก อัลฟา หนึ่ง หนึ่ง ของ state หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าผมเลือกที่จะวัดค่าบิตแรกบิตเดียวนะครับ วัดนะครับ บิตแรก บิตเดียวนะครับ เราจะได้นะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเราวัดด้วยบิตแรกบิตเดียวนะครับ ผลลัพธ์ที่เราเห็นก็จะเป็นไม่ศูนย์ก็หนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะได้แต่ละสถานะศูนย์หรือหนึ่งเนี่ยด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือนะครับ เราจะได้ศูนย์ด้วยความน่าจะเป็นเท่ากับความน่าจะเป็นรวมที่เราจะวัดทั้งสองคิวบิตแล้วบิตแรกเป็นศูนย์นะครับ ในที่นี้ก็คืออ่าเป็นความน่าจะเป็นรวมที่เราจะวัดเจอไม่ว่าสถานะจะเป็นศูนย์ ศูนย์หรือศูนย์ หนึ่งก็ตามนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เราจะวัดได้ศูนย์ด้วยความน่าจะเป็นนะครับ เท่ากับ magnitude alpha ศูนย์ ศูนย์ กำลังสองนะครับ บวก magnitude alpha ศูนย์ หนึ่ง กำลังสองนะครับ แล้วก็วัดได้หนึ่งด้วยความน่าจะเป็นที่เหลือก็คือ magnitude alpha หนึ่ง ศูนย์ กำลังสอง บวก magnitude alpha หนึ่ง หนึ่ง กำลังสองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ถ้าสมมุติเราวัดบิตแรกได้ศูนย์นะครับ state ใหม่หลังการวัด psi prime จะเป็นอย่างไร นะครับ ตามหลักของ ควอนตัมฟิสิกส์นะครับ state ใหม่เนี่ยหลังจากทำการวัดแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราวัดบิตแรกได้ศูนย์แล้วนะครับ ออลองนึกตามว่า ตอนแรกอิเล็กตรอนเนี่ยมันยังไม่ได้ตัดสินใจทั้งสองตัวนะครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะออกเป็นศูนย์หรือหนึ่งกันแน่นะครับ พอเราไปวัดบิตแรกบิตเดียวนะครับอิเล็กตรอนตัวแรกเนี่ยมันตัดสินใจให้เราแล้ว ว่ามันจะออกศูนย์นะ นะครับ แต่อิเล็กตรอนอีกตัวก็อาจจะยังยังไม่ทำการตัดสินใจก็ได้ อาจจะยังอยู่ในลักษณะที่เป็น superposition ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยแนวคิดนี้นะครับ เราจะสามารถอธิบาย สถานะหลังทำการวัดบิตแรกแล้วออกศูนย์ได้นะครับ โดย เราพิจารณา state state ที่เป็นไปได้นะครับ เราจะตัด เราจะตัด ทางเลือกที่ไม่สอดคล้องกับ ผลการวัดของเราทิ้งไปนะครับ ซึ่งในที่นี้ เราบอกว่าบิตแรกเป็นศูนย์เพราะนั้นหนึ่ง ศูนย์เนี่ยไม่ไม่มีทางไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนหนึ่ง หนึ่งไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ state ที่เหลือของเรา ก็ จะเป็นไปได้สองรูปแบบแบบนี้ศูนย์ ศูนย์หรือศูนย์ หนึ่งก็ได้นะครับ นี่คือ state state หลังจากทำการวัดของเรานั่นเองนะครับ ยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือ ถ้าเราตัดทิ้งไปเฉยๆตรงนี้นะครับ ตัว amplitude ของเราเนี่ยมันยังไม่ normalize ความหมายคือ ค่า amplitude กำลังสองบวกกันนะมันยังไม่เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ นะครับ state หลังหลังการวัดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อัลฟาศูนย์ ศูนย์ของ state ศูนย์ ศูนย์นะครับ บวกด้วยอัลฟาศูนย์ หนึ่ง ของ state ศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย เราเอามาทำ normalize นะครับ โดยการคูณด้วยหนึ่งส่วน z สำหรับค่า z บางตัวที่ทำให้ magnitude square สองตัวนี้บวกกันเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราก็จะสามารถหาค่า z ดังกล่าวได้นะครับ ดังนี้ก็คือ square root ของ alpha ศูนย์ ศูนย์กำลังสอง บวก alpha ศูนย์ หนึ่งกำลังสองนั่นเอง โอเคนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราวัดบิตแรก นะครับ แล้วออกหนึ่งนะครับ เราจะเราจะวัดบิตแรกได้หนึ่งด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ คำตอบก็คือ เราจะวัด ได้หนึ่งนะครับ ด้วยความน่าจะเป็น เท่ากับ อัลฟาหนึ่ง ศูนย์กำลังสอง นะครับอัลฟาหนึ่ง ศูนย์กำลังสองบวก อัลฟาหนึ่ง หนึ่ง กำลังสองนะครับ และถ้าวัดได้ หนึ่ง ออกมานะครับ state ใหม่หลังการวัดนะครับ ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง ส่วน z นะครับ คูณด้วย อัลฟาหนึ่ง ศูนย์นะครับ ของ state หนึ่ง ศูนย์ บวกด้วยอัลฟาหนึ่ง หนึ่งของ state หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โดยที่อันนี้ z หนึ่งแล้วกัน อันนี้ z ศูนย์นะครับ โดยนะครับ z หนึ่ง มีค่าเท่ากับ square root ของ อัลฟาหนึ่ง ศูนย์กำลังสอง บวกอัลฟาหนึ่ง หนึ่งกำลังสองนั่นเอง